เดี๋ยวเราจะมา นับพร้อมกันนะลูก สวัสดีปีใหม่อุ้ยระวังทุก <laughs> เราจะมานับพร้อมกัน อุ้ยใกล้จะเที่ยงคืน ตอนนี้ใกล้จะ เที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะ จะตีหนึ่งแล้วนะคะ จะเป็นวันใหม่แล้ว <laughs> ทำไมทำท่า
หนูกลัวเสียง
ไม่ต้องกลัวหรอก เรามาจุดกันนะลูก ไม่ต้องกลัวค่ะ เอล่ามาจับมา เอล่าเร็วๆมาจับอย่างนี้ลูกไม่เจ็บลูกไม่เจ็บเลยนะ
โอ้ยมันหล่นลงน้ำหมดแล้วเว้ย
เอาเลย
เงา
มายืนตรงกับคุณแม่มาเร็วๆ
ลงไปหมุนพื้นน่ะ
เร็วๆ อันเอล่ามานับเร็วจะเที่ยงจะตีหนึ่งแล้วลูกมาเร็วๆมายืนตรงนี้กับคุณแม่มา
เราจะไปแล้ว
เร็วๆเอามาใส่รองเท้ามาลูกมา
เราจะไปรองเท้า
นับ5
4
3
3 2 1สวัสดีปีใหม่ค่ะ
2 1 สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนปี 2568
ใช่
โอเค เดี๋ยวเรามาจุดพลุกันนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ โชคดีนะคะ เฮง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 ตลอดปีตลอดไปนะคะ สวัสดีวันปีใหม่ค่ะเอาลูกมาเร็วเร็วเร็วเอามาจับเร็วเร็วไม่ต้องกลัวลูกมาเร็วๆจับมาหาคุณแม่เร็ว มาเร็วมาจับลูกนั่นเห็นไหมเขาจุดพลุแล้วลูกเอาเร็วเร็วเร็ว
พวกเราก็จูด
อ่ะจับ เราก็จุดแล้วลูกเอ้ยไหนไม่ได้ <laughs> เป็นการจุดพลุครั้งแรกนะปีที่แล้วหนูเอมมิล่าไม่ได้จุดเพราะหนูเอมมิล่าเป็นเบบีน้อยนะคะ อุ้ยสวัสดีปีใหม่นะคะไอ้นี่จุดพลุที่หน้าบ้านหนูเอมมิล่านะคะ ปีนี้นะคะอันนี้เอมมิล่ามาจับเองเร็วมาเร็วมีตั้งหลายอันนะลูกเร็วๆอ่ะจับด้วยกันกับคุณแม่มาลูกอ่ะคนละแท่งมาไม่เป็นไรหรอกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ให้หนูเอมมิล่าลองจับดูนะคะ อ่ะลูกจับอย่างนี้อ่ะไม่เจ็บหรอกอ่ะลองจับดู
ไม่เอาหนูชอบจับ
สรุปใครเล่นกันแน่
คุณแม่เล่น
ไม่สมกับที่อันนี้เลยเอมิล่านะ
คุณแม่ขอไม้หนูขอเอ่ยขอจับ
อ่ะ ลองจับดูลูกมาคุณแม่จุดให้ อ่ะจุดอันนึง มันไม่เจ็บเลย
จับสุดๆเลยจับสุดๆเลยนะเอมิล่า
เนี่ยจับอย่างนี้ เห็นไหม
แต่ว่าหนูไม่ชอบเองหนูไม่ชอบเองไม่
โอ้ก็ ลบเล้าให้คนอื่นไปซื้อพอซื้อมาก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอ็มล่ามาจับครั้งเดียวอ่ะไม่ต้องจุดก็ได้อ่ะมาจะลองจับดูเร็ว
เออ
เร็ว อ่ะลองจับดูอ่ะจับดูคุณแม่ยังไม่จุดอ่ะ
เฮ้ยระวัง
เห็นไหมมีความรู้สึกไงคะ
เฮ้ยระวังระวัง
อ่ะลองจุดดูแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ช่วยอ่ะ มันไม่เป็นไรลูกคุณแม่ดูอยู่ตรงนี้ มาจับก่อนจับก่อนเร็ว
อืมทำเป็น
ไม่กล้าจับ
ๆเร็วๆหนูต้องกล้าลูกเร็วๆเร็วๆ
ทำเป็นทำเป็นทำเป็น
เร็วๆมาจับมาอยู่ข้างคุณแม่มา
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เออคุณแม่จับให้อยู่ไม่ต้องกลัว
โอ้ย
คุณแม่อยู่ข้างหนูลองจับดูก่อนไม่ต้องวางลูก
เออดูหน้าดูหน้า
ไหนเวลาจุดพลุครั้งแรกนะเพราะปีที่แล้วดูดูดูเวลาดูดิเอามองมาก่อนลูก เอล่าหนูลองดูก่อนเร็ว เห็นไหมเห็นไหมเวลากล้าเก่งจังเลยลูกเห็นนะ เออเห็นไหมสวยจังเลยลูก สวยมากเลยไหนล่ะ
คุณแม่แต่ว่าต้องเล่นบนพื้นตรงนี้ไม่ใช่
นี่ไง อุ้ย สวยมากเลยลูก อ่ะอีกอันนึง อีกอันนึงเอาไว้ จุดตอนตีสอง
ไหนลองเอา
ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วนะคะโอเค นะคะสวัสดีปีใหม่นะคะอันนี้แหละอ่ะบอกเพื่อนๆสวัสดีปีใหม่ค่ะ
จะดีมากค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน
ขอลองเล่นอันนั้นหน่อย
ไอ้นี่หมดแล้วลูกไอ้นี่จุดหมดละ
ยังร้อน
อ่ะจุดในมือ
เดี๋ยวเริ่มหมดแล้วนะคะลูก หมดแล้วนะคะ
ไม่เอาในมือเขาอะ
อ่ะนี่ละอ่ะหมดแล้วเนอะ ไม่ต้องกลัวลูก โอ้ยยังไม่ได้จุดเลย
อืม
หนูยกนี้ลูกยกสูงๆนี้
สนุกไม่ชอบเลย
ไม่ชอบแล้วไปซื้อมาทำไมอะ
อ่ะลองจับดูลูกมันไม่ต้องกลัวอ่ะอย่าที่กล้าลูก
<laughs> มารยาทดีมากเลย
อ่ะมาข้างๆคุณแม่สิลูกอย่าไปไกล นี่ไงเออเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่ะคุณแม่อยู่ข้างๆหนูอย่าว่าอย่าโยนทิ้งนะลูกคุณแม่อยู่ข้างๆหนู เห็นไหม
<laughs>
ทำไม่เป็น
เดี๋ยวคุณแม่อยู่ข้างๆหนูไม่ต้องกลัวลูก
โอ้ยทำไม่เป็น
อ่ะแค่ยื่นเฉยๆอ่ะดูในเวลาทำได้เอามาเลย
โอ้ย
อ่ะคุณแม่จุดเออจับดีๆจับดีๆยังไง
หนูทำไม่เป็น
จับแป๊บเดียว อ่ะเห็นไหมเออเดี๋ยวเวลาทำได้ เออเดี๋ยวเวลาเก่งมากเลย เออเห็นไหม เวลาจุดได้เวลาทำได้ลูก สวยไหมคะลูกสวยไหมดูดิพูดบ้านอื่นเขาก็จุดเหมือนกัน เอ้ย
โอ้ย
เวลาเก่งมากเลย ชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบค่ะ หมดแล้ว อ่ะตบมือหน่อยตบมือหน่อย
โอเค
อ่ะพี่นายจะลองจุดตรงนี้แล้วนะคะ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอล่ะ
ดีๆนะ หนูจะลง
อุ้ย อุ้ย
ไหนคนอยากจุดหายไปไหนล่ะ โอ้ย
คนอยากจะไปซ่อนตรงนั้น
ไม่สมกับไอ้นี่เลย
เห็น
หนูเอมมิล่าดูพลุครั้งแรก
โอ้ยมองไม่เห็นเลย
อุ้ย
ไหนไหน
โอ้ย
เห็นไหมลูก ไม่เห็นไหมลูก
เห็น มันเที่ยงเลย หนูก็บอกแล้วมาหนูบอกว่า
โอ้ยน่าสวยจังเลย โอ้ย
โอ้นี่มาดูนี่
โอ้ยสวยมากเลยลูก
จุดกันใหญ่เลย โอ้ยเหมือนเกิดสงครามเลยเนี่ย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year Happy New Year เออ อุ้ยสวย โอ้ยเหมือนเกิดสงครามเลยอ่ะ เออ เอมิล่า
โอ้ย
<laughs> ดูพลุครั้งแรก
โอ้ยนั่นเลย
เห็นไหมเห็นไหมเอมิล่าเห็นไหม
ง่วงนอนแล้ว
โอ้ยสวยจังเลยลูก โอ้ย
ดูเอมิล่านะ
เอ้ย
<laughs> เตี้ยเตี้ยเตี้ย <laughs> เตี้ยมาก โอเค เต็มอิ่มไหมคะเอมมิล่า
เป็นไงคะ
อุ้ยดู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 ได้อุ้มดูได้อุ้มดู
เต็มอิ่มไหมคะ เต็มอิ่มไหมลูกเต็มอิ่มไหมคะ
เป็นไงมั่งความรู้สึกเออเป็นไงมั่ง
เป็นไงคะ บอกป๊าป๊าดิมีความรู้สึกไงลูกเห็นพลุปิงแรก
ตื่นเต้นหรือยังไง
ฮะ ยังอยากดูอีกอยู่
เออยังอยากดู
ยังไม่หมด
โอ้ปีนเลยปีนเลยเหรอ เอ้ยเกิดมาเตี้ยก็อย่างนี้แหละเกิดมาเตี้ย กินข้าวเยอะๆแล้วกัน <laughs> เออ
เต็มพอไหมลูก โอเคไหมคะ มีความรู้สึกไงบอกป๊าป๊าดิดูพลุครั้งแรก อุตส่าห์รอตั้ง
หมดแล้วเงียบแล้ว
3-4-5 ชั่วโมงเลยสมกับการรอคอยไหมลูกว่า
เออรอจนถึงเที่ยงคืนนะคิดดูใจเอามาก
ปกติไม่เคยรอขนาดนี้นะ
อ่ะหมดละโอเค Happy New Year
อันเนี้ยเอาบอกมาสวัสดีปีใหม่ค่ะลูก
สุขสบายร่ำรวย
เอาพูดในกล้องสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ทุกๆท่าน
เร็ว
อ่ะ
ทำไมชอบ
เร็วๆบอก
อ่ะอ่ะอวยพรปีใหม่สิ
สวัสดีปีใหม่ค่ะเอ็มน่าพูดดีๆ
อ่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
หมดแล้วพูดหมดแล้วอวยพรปีใหม่ทีเนี้ย
เอามายืนตรงนี้ เอาพูดดีๆเร็วสวัสดีปีใหม่ค่ะ ง่วงนอน
เออ
ดูสภาพคนรอดูพลุ
เออ สภาพ สภาพสภาพไปแล้ว เออเอาหลับแล้วมั้งนะเออโอเคโอเคเดี๋ยวให้หนูเอมิล่าหลับต่อ
โอ้ยง่วงนอนมาก ว่าง่วงนอนมากตื่นมาดูเพื่อการนี้